สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำ MaterialAnimation กันนะครับ ตามหัวข้อที่เราได้คุยกัน โอเค ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆ สามารถดาวน์โหลด Texture แล้วก็จะได้ไฟล์ zip นี้นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ใช้ 7 zip หรือโปรแกรมใดๆก็ได้นะครับ ระเบิดไฟล์ออก extract ไฟล์ก็จะได้ Texture ตัวนี้ เพื่อนๆ ก็สามารถแค่ลากเข้าไปใส่ในตัวนี้นะครับ ผมลากไปใส่ไปแล้วมันก็จะไปทับตัวเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ แล้วเรามาสร้าง Material กัน อันนี้เราจะสร้าง Material ด้วยไฟแล้วก็มี Material ซ้อน Material ในแบบ Emissive คลิกขวานะครับไปที่ Material เลยนะครับ มันจะเป็น Master Material เพราะฉะนั้นผมใช้ m_file animation โอเค ในไฟล์ Animation ตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา โอเค เราก็จะเอา Texture ตัวนี้ไปใส่ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะใช้ตัวโหนดภาพมาตรฐานนะครับ ที่เราได้เคยทำสอนกันมาในช่องเพื่อนๆก็สามารถไปดู จินตนาการถึงการนำเสนอผลงานสถาปัตย์และการตกแต่งภายในที่ก้าวข้ามทุกข้อจำกัดของภาพนิ่งหรือแอนิเมชันแบบเดิมๆ นี่คือนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนเกม ผมขอนำเสนอคอร์สหลักสูตรพิเศษที่จะพลิกโฉมงานพรีเซนต์ของคุณให้เหนือระดับด้วย Unreal Engine และหลักสูตรของเราจะพาคุณสร้าง Virtual Tour และ Real Time ที่ลูกค้าสามารถก้าวเข้าไปเดินชมได้เองราวกับอยู่ในสถานที่จริง ใช้งานง่ายดายเพียงมี Google Chrome บนแท็บเล็ต มือถือหรือ PC ก็พร้อมเดินสำรวจได้ทันทีไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆ นี่คือประสบการณ์ที่ไม่ใช่แค่การมองเห็นแต่คือการสัมผัสความจริง ลูกค้าจะดื่มด่ำกับทุกรายละเอียดทุกมุมมองได้ด้วยตัวเองอย่างอิสระสำหรับนักออกแบบและสถาปนิกนี่คือกุญแจสำคัญสู่การก้าวข้ามไปสู่ความประทับใจสูงสุด และสำหรับบริษัทหรือเจ้าของกิจการโครงการนี่คือการสร้างสื่อการตลาดที่ทรงพลัง ที่จะดึงดูดความสนใจและสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง พร้อมยกระดับงานสร้างสรรค์ของคุณแล้วหรือยัง เรียนรู้วิธีการสร้าง Virtual Tour สุดล้ำเหล่านี้ได้จากคอร์สของเรา ช่องทางการติดต่อเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปเลยครับ หวังว่ารายละเอียดเหล่านี้จะช่วยพัฒนางานของเพื่อนๆ ให้ทะลุขีดจำกัดการนำเสนอผลงาน คอร์สของเราจะเจาะรายละเอียดทั้งแบบกลุ่มและรายบุคคล ให้ทุกคนสามารถทำได้จริง แล้วเจอกันในคลาสนะครับถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แปลว่าคุณสนใจ Unreal Engine จริงๆ และนี่คือส่วนหนึ่งของพื้นฐานที่ผมสอนในคอร์สออนไลน์ คอร์สนี้จะพาคุณเข้าใจการทำ Material Lighting และการ Render แบบมืออาชีพ และพิเศษมีคอร์สเสริม Landscape ให้เรียนฟรีอีก 2 คอร์ส สมัครเรียนกับผม แล้วมาสร้างผลงานเจ๋งๆ ไปด้วยกันนะครับ ข้อมูลย้อนหลังในช่องได้ก็จะเห็นวิธีการใช้โหนดที่ผมกำลังจะสอนนี้ต่อไป โอเคเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้เล็กนิดนึงนะครับ โหนดหลักตัวนี้นะครับ ตัวแรกเราจะใส่ multiply เพราะนั้นคลิก M นะครับ แล้วก็ลากเข้าไปใส่ multiply ขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็โยงไปที่ basic color นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ โหนดที่เป็น panner นะครับ เป็นโหนด panner นะครับ คลิกขวานะครับ พิมพ์ panner เป็นโหนด panner นะครับ แล้วเราก็จะ มันก็จะมีโหนด coordinate time speed ที่เราได้เรียนกันมา ก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะใช้ตัว นี้นะครับ เป็น panner ควบคุม coordinate หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปใส่ multiply ครั้งหนึ่ง แล้วใส่ text coordinator ในช่อง coordinator ตรงนี้นะครับ เพื่อควบคุม scale หรือปรับขนาดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กด M บนคีย์บอร์ดแล้วคลิกซ้ายนะครับ ตัวด้านบนก็จะเข้าไปที่โหนดตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เราจะใช้ text coordinate ใส่ตรงนี้นะครับ T E E X T U R text พิมพ์ coordinate ก็ได้นะครับ C O O R มันก็จะเจอ text coordinate ลักษณะนี้นะครับ เราจะใช้ text coordinate ควบคุม ตัว A ครับ ส่วนตัว B เนี่ยเราจะ promote to parameter นะครับ promote to parameter ตัวนี้เราจะให้ชื่อว่า scale นะครับ C A L E เป็น scale 1 เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี scale หลายตัวนะครับในตัวนี้ โอเคตรงนี้เราใส่เป็น 1 ไปก่อน ครับเพื่อให้ texture มันเข้ารูปเข้ารอย ต่อไปเราจะใช้ตัว timer นะครับ ในช่อง time เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิกขวานะครับ มันจะเป็น time ของตัว constant นะครับ สีแดงเป็น time ครับแล้ว time ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ควบคุมเวลา ตัวนี้ลักษณะนี้นะครับ เคสต่อไปตัวของ speed นะครับ เราจะใช้เป็น append เพื่อควบคุม speed แกน x แกน y นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราจะคลิกขวานะครับ พิมพ์ A P P E N D append เป็น หน่วยทางคณิตศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น math นะครับ เป็น append ตรงนี้ฮะ จะ append เข้าไปตรงนี้ เก append มันจะขึ้น error เพราะเรายังไม่ใส่ค่าพารามิเตอร์
คุณคิดว่าภาพที่เห็นอยู่นี่คือภาพถ่ายใช่ไหมครับ ความจริงแล้วนี่คือบ้านจำลองที่สร้างด้วย Unreal Engine บนพื้นฐาน 3ds Max SketchUp Revit และสิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือคุณสามารถเดินดูได้จริงแบบ Real Time บนทุกอุปกรณ์และสามารถดูได้ผ่าน Google Chrome ทั้งภายในภายนอกแสงวัสดุ ถูกออกแบบให้ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด ในคลิปนี้เราเปรียบเทียบให้ดูชัดๆ ระหว่างภาพถ่ายของบ้านจริงและภาพที่เราสร้างด้วย Unreal Engine ในแบบ Interactive หลักสูตรที่ผมออกแบบมาสร้างขึ้นเพื่อสถาปนิกนักออกแบบตกแต่งภายในและนักศึกษาที่อยากนำเสนอผลงานให้ลูกค้าเห็นก่อนสร้างจริง สอนตั้งแต่พื้นฐาน Unreal Engine ใช้ได้จริงกับสายออกแบบ Visualization และ Archviz สนใจเรียนกับผมทักมาได้เลยครับ คอร์สออนไลน์เรียนง่าย เข้าใจเร็ว พร้อมแบบฝึกทำได้จริง หรือจะแบบตัวต่อตัวก็ได้ครับ
ใดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิกขวาที่ตัว A นะครับ แล้ว promote to parameter ตัวนี้จะเป็น speed x1 นะครับ เดี๋ยวมันจะมี speed อีกตัวหนึ่ง เราใช้เป็น x1 เป็นค่าแกน x ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ promote to parameter speed y1 เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวควบคุมแกน x และแกน y นะครับ ค่าเบื้องต้น เราจะใส่เป็น 1 กับ 1 ไปก่อน จุด1ดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเร็วไป มันก็จะเคลื่อนที่แล้ว ในลักษณะนี้ <coughs> นะครับ เหมือนลูกไฟบรรลัยกันอะไรสักอย่างพาย ตอนนี้เราได้สร้าง Animation ให้ Texture ในระดับที่ 1 นะครับ แต่เราจะทำให้มันมีประกายวิบวับวิบวับในบทและบท emissive ด้วย แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเราจะ browse ไปก่อนนะครับ แล้วลองผมจะลอง copy ลูกฟุตบอลมา 1 ลูกนะครับ กด Ctrl D dog นะครับ เป็นการ duplicate ลักษณะนี้นะครับ จะไว้ตรงนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง R scale ขึ้นมาให้ใหญ่นิดนึง เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้นิดนึง โอเค จะได้เห็นชัดๆในมุมกล้อง นี้มาทางนี้ แล้วก็อันนี้ไปทางนู้น เอาล่ะ เรา browse เพื่อจะเอาใส่ลงไปใน texture ของเรา โอเค ตอนนี้ลูกไฟของเราก็ได้หมุนแล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นขั้นที่ 1 แต่มันต้องมีขั้นที่ 2 เพื่อสร้างมิติให้เขามากกว่าเดิมนิดนึง ก็คือเราจะใช้ช่อง emissive ครับเป็นตัวดำเนินกิจการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้คำสั่ง divide นะครับคำสั่งพื้นฐานพวกนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนอยู่ที่หน้าช่องที่ทั้ง Facebook และก็ YouTube ของผมนะครับ ได้ทำโหมดอธิบาย divide add panner multiply ไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะใช้เป็น divide ในช่องของตัว emissive color
เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ utahtd3dtutor.blogspot.com นะ สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้เลยครับ utahtd3dtutor.blogspot.com ตามนี้เลยนะครับ ขึ้นมาหน้าแรกก็จะมีคอร์ส Basic Unreal Engine นะครับ ช่วงนี้มีโปร4+2 กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของคอร์สต่างๆ มากมายนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนได้ผ่าน Unreal Engine นี่คือรายละเอียดคอร์สทั้งหมดมีตั้งแต่ Basic Unreal Engine ปูพื้นฐานการสร้าง Effect Unreal Engine Basic สำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ปูพื้นฐานการสร้าง Blueprint นะครับ Unreal Engine Course Lighting นะครับ Workshop Landscape แล้วก็มีการ Render สไตล์หนังนะครับ ปูพื้นฐานการสร้าง Material ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ แล้วก็สอนการเขียนโค้ด Blueprint ต่างๆ อันนี้ก็เป็นทาง ArchViz นะครับ เดินปิดเปิดไฟได้แบบ Real Time ในการนำเสนอ Present แล้วก็ basic การเขียนโมเดลใน Unreal Engine เองก็สามารถเขียนได้เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า Unreal Engine มีโหมดการเขียนงานที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วเป็นปกตินะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูศึกษาได้จากรายละเอียดตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ตรงนี้เลยครับ utahtd3dtutor.blogspot.com ตามนี้เลยนะครับ เพราะนั้นคลิกขวานะครับ พิมพ์คำว่า divid device นะครับ จะเป็นโหนดตัวเอามาหารเอาค่ามาหารใส่ที่ช่อง emissive โอเค มันยังไม่ทำงานในช่อง device อะไรทั้งสิ้นเราจะใช้ texture ตัวเดิมนะครับ เราอาจจะคลิกตรงนี้นะครับ ใช้คำสั่ง Ctrl C Ctrl V มานะครับ เพื่อนำมาใช้ในช่องนี้ต่อ ในช่อง device เพราะนั้นเราจะเอาค่า RGB ไปใส่เลยนะครับ <coughs> และทีนี้เราก็จะใช้ตัว Panner อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถ Copy ได้นะครับ คลิกที่ตรงนี้ สังเกตว่าตัวไฟจะมีไฟซ้อนไฟละ เดี๋ยว apply ไปหนึ่งครั้งเพื่อให้เห็นใน texture ตัวอย่าง ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นนะครับ โอเค เราก็ apply มันมีการเคลื่อนที่ของ texture ซ้อนกัน มี texture ที่เป็น emissive ที่ยังนิ่งอยู่ เราใช้คำสั่ง Ctrl C Ctrl V นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเข้าค่า coordination ของ Panner เข้าไปไว้ในนี่นะครับ ใช้เอาไว้ใน UV แล้วเราจะมา append vector กันอีกหนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน <coughs> และเราก็จะสร้างชุดเดิมจริงๆ เราสามารถ copy ชุดเดิมชุดนี้ได้นะครับ เป็นชุดคำสั่งเดียวกัน แต่ต้องมาแก้ชื่อให้เป็น x 2และ scale 2 เพราะฉะนั้นผมจะลากครอบชุดข้างบนทั้งหมดเพื่อจะได้มีตัว control ให้มันเคลื่อนที่สวนกัน Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วจะเอาทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ในชุดของข้างล่าง เพื่อเป็นการสร้างให้ emissive เนี่ยมันทำงานในอีกช่องหนึ่งนะครับ ในอีกด้านหนึ่งของตัวงาน เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปที่ multiply ตัวนี้จะเข้าไปที่ time และตัวนี้จะเข้าไปที่ speed โอเค ตรงนี้ผมจะแก้ให้เป็น scale 2 นะครับ แล้วก็ x speed 2 แล้วก็ y speed 2 ทีนี้มันจะเป็นเราจะมีค่าให้เป็นพารามิเตอร์นะครับ ให้ใช้งานใน 2 แบบใน 2 รูปแบบ อันนี้คือตัว multiply ซึ่งเป็นตัวคูณค่า emissive เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถไปเร่งค่า multiply ได้เพื่อให้เกิดการสว่างน้อยลงหรือยังไงก็ตาม 20 หรือมากขึ้นก็เพิ่มตัวคูณเข้าไป นะครับ อันนี้เลือกค่าตัวคูณเดิมเป็น 2 เพราะนั้นเนี่ย ต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้อธิบายผิดด้วยอันนี้มันคือค่า divide ถ้าเราเพิ่มตัวหารเข้าไปมากขึ้น ค่ากำลังแสงที่มามันถูกหาร 2 ก็ถูกลดลงครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราต้องการเพิ่มก็หารด้วยจุด5เงี้ยพอหารด้วยค่าที่ต่ำลงกำลังแสงมันก็จะสว่างมากขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นคือค่า divide apply ดูนะครับ มันจะมีค่าแสงนิ่งเดิม กับค่าที่เคลื่อนที่ที่ ของตัว นะครับ อีกหนึ่งครั้ง ผมจะลองปรับพระอาทิตย์ให้เคลื่อนที่ต่ำลงด้วยการกด Ctrl L นะครับ แล้วก็ให้พระอาทิตย์ต่ำลงเพื่อให้เห็น เกิดกำลังมันมืด ทางไหนดี ทางไหนดี ทางนี้ก็แล้วกัน โอเค ทีนี้เราอาจจะเร่ง เอา 10 เท่าก็คือ 0.1 กำลังแสงก็จะสว่างมากขึ้นในตัวของตัวนิ่งนะครับ เรากด apply ดู จริงๆแล้วเราใส่ค่าเคลื่อนที่ไปทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งตัว มันก็จะ glow ขึ้นนะครับ อันนี้มันจะดูแรงไปหน่อย อาจจะใช้สัก 0.3 แล้วกันนะครับ ค่า divide เราสามารถใช้ multiply ก็ได้นะครับ เอาเป็นตัวคูณ โอเค ตอนนี้เรามี material ตัวหลักแล้ว เป็น master material ค่าความสว่างอะไรทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ที่เราจะไปตั้งค่า post processing volume หรือค่าในกล้องด้วยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับ ซึ่งถ้ามีโอกาสจะมาพูดคุยเรื่องนี้กัน เรา create material instance นะครับ เพื่อจะได้มีการปรับค่า real time เราเอาตรงนี้ไปปรับ ใช้ material instance แทนนะครับ save texture ไว้ก่อน save และ material ไว้ก่อน ตัวนี้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ description ด้านล่างนะครับ มีตัวผมได้ขึ้นตัวหนังสือไว้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็ดาวน์โหลดได้ เพื่อจะได้มาทำตาม โอเค เราเปิดค่าพวกนี้ไปใช้งาน x1 ก็คือ x1 ก็คือค่าของการเคลื่อนที่ ในตัว อันนี้มันอาจเคลื่อนที่ช้านิดนึงนะครับ เพราะมันกินกราฟิกการ์ดจอ2ที เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถปรับ scale 1ก็คือค่าที่มันอยู่ที่ color ช่องแรก เพราะนั้นเราอาจจะปรับให้ใหญ่ขึ้น ด้วยค่า 3 เท่า เพราะนั้นค่า ตัว texture ที่เป็นตัวนิ่งก็จะใหญ่ขึ้น เพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับ สเกล1ทีนี้เรามาปรับค่า ตัวอะไรดี speed ของ x1 เป็นสัก speed x1 เป็นสัก 0.3 แล้วกัน เพื่อให้เกิดการเคลื่อนที่ ในรูปแบบที่ต่างออกไปนะครับ แล้วก็ y ไปสัก 0.3 0.5 แล้วกัน นะครับ แล้วก็ เราเอานี้ไปใส่นะครับฟึบ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนที่ของ texture ที่มันซ้อนกันในรูปแบบที่ต่างออกไป อันนี้ค่าmultiply เราอาจจะใส่เยอะไป ทีนี้เดี๋ยวค่า multiply ผมจะ promote to variable ด้วยparameter ด้วย มันจะได้ปรับค่าแสงตัวคูณตรงนี้ด้วย เพราะเราใช้เป็น multi device อยู่นะครับ เราคลิกขวาตรงนี้นะครับ promote to parameter นะผมจะใช้คำว่า power emit power แล้วกันนะครับ สังเกตว่าพอเราใส่ค่า emissive power เป็น0เนี่ย อะไรก็ตามที่หารด้วย0มันจะเป็นค่า infinity นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีค่ามากไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากด apply ในลักษณะนี้ตัว texture เราก็จะโกลงมาก แต่ว่าเรามีค่า power มาปรับที่ค่ามา ที่ค่าตัวนี้แล้วนะครับ ที่ค่า material instance เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราเปิดค่าตัวนี้ไปแล้วลองเพิ่มดู เพื่อให้ความสวยงามมัน ก็จะช่วยให้เพื่อนๆ <coughs> สามารถปรับค่าต่างๆได้ อย่าง ถูกใจนะครับในช่วงเวลา ครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการปรับค่าแล้วสร้าง Material Instance ที่เราได้ สอนและได้เรียนกันในวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องค่าสีใดๆ ตรงนี้มันอยู่ที่ค่า Post Processing Volume นะครับ ที่เราจะไปปรับอีกทีหนึ่ง นะแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสังเกตว่ามีการไหลย้อนของ Texture 2 ตัวซ้อนกัน นะครับ เราจะลองเร่ง speed ของตัว 2 ดูนะครับ เป็นสักเร็วๆหน่อย เพื่อให้มันเกิดความเขาเรียกว่าอะไร ถ้าสังเกตว่ามี Material ซ้อน Material อยู่ ก็คือมี Emissive ซ้อนกับ ตัว Color สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน เราจะเริ่มทำงานเรามาผสมกันในรูปแบบที่แตกต่างออกไปกันเรื่อยๆในทุกๆวัน สวัสดีครับ